คุณทรัมป์เนี่ยก็เซอร์ไพรส์โลกนะครับตอนแรกบอกขอ2 สัปดาห์ไปไปมาอยู่ๆวันอาทิตย์ก็บอกว่าระเบิดไปแล้วนะครับแต่ทีเนี้ยข้อมูลของตลาดน้ำมันก่อนผมว่าข้อมูลคร่าวๆก่อนว่าตลาดกำลังพูดกันเยอะนะครับว่ามีความเสี่ยงที่อิหร่านจะปิดช่องแคบฮอร์มุซที่เป็นแหล่งเดินน้ำมันประมาณ 20% ของ supply โลกแต่เรามองว่าความเสี่ยงตรงนั้นเนี่ยยังน้อยมากนะครับแล้วก็การที่อิหร่านจะเข้าไปปิดตัวช่องแคบเนี่ย มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นะครับอย่างแรกเลย สิ่งที่ หลายคนเข้าใจผิดนะครับ อิหร่านไม่ได้รวยนะครับอิหร่านไม่ใช่ประเทศที่มั่งคั่งมากอย่างเช่นในอดีตแล้ว ทุกวันนี้เศรษฐกิจอิหร่านนะครับ GDP เนี่ยอยู่แค่ประมาณ 4 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เล็กกว่าไทยนะครับไทยอยู่ที่ประมาณ 5 แสนกว่าล้านดังนั้นอิหร่านนะวันนี้เศรษฐกิจเขาเล็กกว่าไทยนะครับแต่เขามีประชากรประมาณ90ล้านคนคือเยอะกว่าไทยนะเทียบก็คือต่อหัวเนี่ยเขาจนกว่าไทยนะครับประเทศที่รวยจริงๆอย่างตะวันออกกลางเนี่ยเช่นอะไรนะครับอย่างเช่นสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ UAE มีคนแค่10ล้านคนทุกวันนี้ผลิตและส่งออกน้ำมันมากกว่าอิหร่านที่มีคน90ล้านคนต่างกัน9เท่าอันนั้นรวยจริงนะครับมีสายการบินมีเมืองดูไบมีตึกสูงต่างๆเนี่ยแต่อิหร่านนะวันนี้ เขาพึ่งพาการส่งออกน้ำมันเนี่ยมาหลายสิบปีแต่ว่าไม่ได้มีการพัฒนาเศรษฐกิจในประเทศตัวเองมากมายนักนะครับ ถ้าเขามีปัญหาในการส่งออกน้ำมันเมื่อไหร่เนี่ยสงครามมันแพงนะครับถ้าเขาไม่มีเงินจ่ายซื้ออาวุธจ่ายซื้อทหารเนี่ยมีปัญหาเดือดร้อนในประเทศความมั่นคงของรัฐบาลเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับสองการปิดช่องแคบฮอร์มุซนะครับ มันจะเป็นการทำร้ายจีนที่เป็นกึ่งๆพันธมิตรกับเขามันจะไม่ใช่เป็นการทำร้ายสหรัฐนะครับวิกฤตพลังงานเนี่ยมันมี2แบบหนึ่งคือวิกฤตราคาแพงนะครับสองคือวิกฤตปริมาณคือไม่มีของใช้จริง สมมุติเขาปิดฮอร์มุซจริงเนี่ยมีนักวิเคราะห์ทั่วโลกเนี่ยตอนนี้มองว่าน้ำมันอาจจะขึ้นไปอยู่ที่สัก100ถึง120ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับ ราคานั้นเนี่ยไม่เพียงพอที่จะทำลายเศรษฐกิจอเมริกาได้ครับ3ปีที่แล้วเราเห็นมาแล้วตอนสงครามรัสเซียยูเครนนะมันก็อยู่100กว่าเป็นปีหนึ่งนะครับดังนั้นราคาแพงอเมริกามีปัญหาเงินเฟ้อครับแต่ว่าไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจเขาพังยับเยินแน่นอนแต่ปัญหาเรื่องปริมาณเนี่ย flow ที่มันน้ำมันที่มันออกมาจากช่องแคบฮอร์มุซครับ 80% นะครับ มาที่เอเชียครับมาที่ทวีปเอเชีย ดังนั้นถ้าปิดช่องแคบฮอร์มุซจริงเนี่ยมันคือเขาจะเหมือนกับอิหร่านต้องการแก้แค้นอเมริกาโดยการทำให้จีนกับเอเชียเดือดร้อนแทนนะครับมันก็จะเป็นการไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็จีนเนี่ยนำเข้าน้ำมันเยอะมากนะปีนี้นำเข้าน้ำมันต่อวันเนี่ยประมาณ11ล้านบาร์เรลต่อวันเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันมากที่สุดในโลก ครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ย11ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ย มาจากตะวันออกกลางนะครับ อิหร่านมาจากแค่อิหร่านเนี่ย 1.5 เท่านั้นเองนะครับดังนั้นสมมุติอิหร่านปิดไม่ให้ประเทศอื่นขายนะครับไม่ให้กาตาร์ไม่ให้ซาอุไม่ให้UAE ขายแล้วตัวเองส่งให้อย่างเดียวเนี่ยเขาส่งได้แค่ 1.5 นะครับจีนต้องนำเข้า 11 ล้านสมมุติตะวันออกกลางหายไป 5 ล้านเนี่ยอิหร่านคนเดียวก็ไม่เพียงพอนะครับก็ขายได้แค่ 1.5 ดังนั้นก็คนที่ไม่พอใจแน่ๆเนี่ยถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นที่ช่องแคบฮอร์มุสนะไม่ใช่อเมริกาแต่คือจีนแล้วก็ประเทศอื่นๆในเอเชียนะครับเกาหลีญี่ปุ่นซึ่งยังไม่ได้เข้าไปเกี่ยวด้วยอะไรกับความขัดแย้งตรงนี้เลยเราเลยมองว่าเรื่องปัญหาช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยมันอาจจะดูเป็น tail risk ที่โอกาสความรุนแรงเนี่ยมันสูงแต่โอกาสเกิดเนี่ยมันต่ำมากนะครับแล้วก็เรื่องเมื่อคืนนี้ที่มีข่าวออกมาว่าตัวสภานะครับสสอิหร่านเนี่ยเขาผ่านเรื่องบอกว่า จะอนุมัติให้เป็นกฎหมายปิดฮอร์มุสได้เนี่ยอย่างแรกนะครับสสอิหร่านไม่มีอำนาจตัดสินใจเรื่องนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้มีญัตติกฎหมายใดๆขึ้นไปที่ที่ประชุมนะครับเป็นแค่เหมือนกับการพูดคุยเชิงทำความเข้าใจเฉยว่าถ้ามีผู้นำจะตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยสภาเนี่ยเห็นด้วย แต่สภาไม่ได้มีอำนาจนะครับคนมีอำนาจคือ Supreme National Security Council อันนี้เขาต้องตัดสินใจนะครับดังนั้นเรื่องของสภาตัดสินใจเนี่ยมันเป็นเชิงสัญลักษณ์มากกว่านะครับไม่ได้มีผลจริงว่าเขาจะสภาผ่านแล้วจะไปเรื่องต่อปิดเลยแล้วมันก็จะนำมาสู่ปัญหา international conflict นะความขัดแย้งเพราะช่องแคบนะมันก็จะมีอย่างมี UAE มีโอมานมันก็มีอิหร่านนะมันก็จะมีน่านน้ำสากลอยู่มันก็ถ้าอิหร่านไปยิงเรือคนอื่นอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็เป็นการประกาศสงครามกับประเทศอื่นๆรอบข้างเหมือนกันนะครับเศรษฐกิจเขาเองที่มันเปราะบางอยู่แล้วนะครับ ก็มันก็จะเป็นการทำร้ายตัวเองแล้วก็จะเป็นการตัดขาดสัมพันธ์พันธมิตรของเขากับจีนไปเสียเปล่าๆนะเราเลยมองว่าเรื่องฮอร์มุสเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อยู่กับตลาดไปบ้างนะแต่ว่าถ้าปัจจัยพื้นฐานตลาดน้ำมันจริงเนี่ยผมมองว่าท้ายปีเศรษฐกิจโลกที่มันอ่อนตัวลงแบบนี้แล้วก็น้ำมันที่มันจะผลิตเพิ่มมากขึ้นจากซาอุจากตะวันออกกลางในช่วงท้ายปีนะครับจะทำให้พอสมมุติใน base case นะครับ เลิกยิงกันเลิกช่องแคบฮอร์มุสเริ่มซาซาลงไปเนี่ยเรามองราคาน้ำมันมันจะกลับลงไปแถว60กว่าดอลลาร์ช่วงท้ายปีนะครับไม่ได้มองเรื่องความเสี่ยงราคาน้ำมันแพงเป็นความเสี่ยงหลักเท่าไหร่ในปีนี้ครับ